พุทธังสารนังคัจฉามิ ธัมมังสารนังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิ
รายงานผลการปฏิบัติงานก่อสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา เริ่มดำเนินการก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2549 โดยพระเทพบัณฑิตอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดหนองคายธรรมยุทธอดีตเจ้าอาวาส watchansamakkhi เพื่อรองรับนักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนทั่วไป ศูนย์ตั้งอยู่ที่บ้านโนนศิลาตำบลวัดหลวงอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย ห่างจากจังหวัดหนองคายประมาณ 32 กิโลเมตรและห่างจากตัวอำเภอโพนพิสัย 8 กิโลเมตรเนื้อที่จำนวน 50 ไร่ 3 งาน 20 ตารางวาได้รับการปรับถมที่ดินเรียบร้อยแล้วอาณาเขตติดต่อ ทิศเหนือติดต่อกับหนองโง้งเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ทิศใต้ติดกับพื้นที่ดินของชาวบ้าน ทิศตะวันออกติดกับพื้นที่ดินของชาวบ้าน ทิศตะวันตกติดกับถนนสาธารณประโยชน์ สิ่งปลูกสร้างภายในศูนย์ที่ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วคือ 1. ศาลาพระราชศรัทธา เป็นอาคารทรงไทยชั้นเดียวราคาก่อสร้าง 6 ล้านบาท 2. อาคารสุธาโพธเป็นอาคารทรงไทยชั้นเดียวราคาก่อสร้าง 5 ล้านบาท 3. อาคารที่พักและห้องเก็บของ ราคาก่อสร้าง 4 ล้านบาท 4. ถังประปาจำนวน 2 แห่งราคาก่อสร้าง 6 ล้านบาท 5. ถนนคอนกรีตเสริมเหล็กภายในศูนย์ราคาก่อสร้าง 20 ล้านบาท สิ่งก่อสร้างที่รอดำเนินการ 1. อาคารพิพิธภัณฑ์พระธรรมไตรโลกาจารย์ก่อสร้างได้ประมาณ 90% ค่าก่อสร้าง 3 ล้านบาท 2. อาคารสถานีวิทยุค่าก่อสร้าง 1,500,000 บาท 3. อาคารรับรองผู้ปฏิบัติธรรม ค่าก่อสร้าง 4 ล้านบาท 4. อาคารเฉลิมพระเกียรติพ่อแผ่นดิน ค่าก่อสร้าง 8 ล้านบาท 5. อาคารเฉลิมพระเกียรติแม่แผ่นดิน ค่าก่อสร้าง 8 ล้านบาท 6. กำแพงล้อมรอบภายในศูนย์ ค่าก่อสร้าง 1 ล้านบาท 7. งานปรับปรุงภูมิทัศน์ ค่าก่อสร้าง 10 ล้านบาท 8. โครงการขุดลอกโครงการแก้มลิง ดังนั้นเพื่อรองบประมาณในการดำเนินงานต่อไป โดยพระครูปริยัติสารโสภิตและผู้มีจิตศรัทธาจะได้ดำเนินการต่อให้แล้วเสร็จต่อไป
ทำกิจการงานใด ให้รุ่งเรือง พุทธังสารนังคัจฉามิ ธัมมังสารนังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิ